ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thailand Defencetech ช่องที่นำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวและการวิเคราะห์เชิงลึกด้านการทหารและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้วันนี้เรามีรายงานข่าวด่วนที่อาจส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ความมั่นคงในไทยอย่างยิ่ง มีรายงานล่าสุดว่ากองทัพเมียนมาได้ทำการเคลื่อนย้ายรถถังและอาวุธหนักจำนวนมากไปยังแนวชายแดนติดกับประเทศไทย คำถามสำคัญคือนี่คือสัญญาณของสงครามที่กำลังใกล้เข้ามาหรือเป็นเพียงการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้น ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดตั้งแต่ที่มาของความตึงเครียดไปจนถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับไทยและภูมิภาค ภูมิหลังของความขัดแย้ง เมียนมาเผชิญกับวิกฤตภายในประเทศมายาวนานนับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี 2021 กองทัพได้สูญเสียการควบคุมบางพื้นที่ให้แก่กองกำลังชาติพันธุ์และกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทำให้เกิดสงครามกลางเมืองเงียบที่ลากยาวมาหลายปี ชายแดนไทยเมียนมามีระยะทางกว่า 2,400 กิโลเมตรครอบคลุมหลายจังหวัดเช่นตากแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีและระนองโดยพื้นที่เหล่านี้มีความสำคัญทั้งเชิงยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจจึงไม่น่าแปลกใจที่กองทัพเมียนมาจะหันมาสนใจในการเสริมกำลังทหารที่แนวชายแดนแห่งนี้ การเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพเมียนมา ข้อมูลข่าวกรองที่ได้มาล่าสุดระบุว่า รถถังหลัก Main Battle Tank หลายสิบคันได้ถูกเคลื่อนย้ายเข้าใกล้เขตชายแดน มีการเสริมกำลังด้วยปืนใหญ่เคลื่อนที่ Self PROPELLED Artillery และเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS การขนส่งกระสุนและเชื้อเพลิงถูกจัดตั้งเป็นขบวนลำเลียงขนาดใหญ่ กำลังพลถูกสับเปลี่ยนจากฐานทัพภายในเข้าสู่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่วันและสร้างความกังวลในระดับภูมิภาคเนื่องจากนี่ไม่ใช่เพียงการป้องกันแต่ดูเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมเชิงรุก ปัจจัยที่อาจอยู่เบื้องหลัง ทำไมเมียนมาจึงต้องเคลื่อนย้ายอาวุธหนักจำนวนมากมายังแนวชายแดนไทยมีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาได้แก่ 1. การปราบปรามกองกำลังชาติพันธุ์ กลุ่มกะเหรี่ยง KNU และกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆมักใช้พื้นที่ชายแดนไทยเป็นแนวหลบภัยกองทัพเมียนมาอาจต้องการกดดันและปิดล้อมพื้นที่เหล่านี้ 2. การส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ การเคลื่อนย้ายอาวุธหนักอาจไม่ใช่เพื่อโจมตีไทยแต่เพื่อแสดงแสนยานุภาพและส่งสัญญาณเตือนต่อทั้งกลุ่มกบฏและประเทศเพื่อนบ้าน 3. ความกังวลเรื่องความสัมพันธ์ไทยโลกตะวันตก ไทยมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคและได้รับความสนใจจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกการเคลื่อนไหวของเมียนมาอาจเป็นการแสดงออกว่าพวกเขาไม่เกรงกลัวแรงกดดันจากนานาชาติ 4. การควบคุมเส้นทางเศรษฐกิจ แนวชายแดนไทยเป็นเส้นทางสำคัญในการค้าขายรวมถึงการลักลอบนำเข้าสินค้าและอาวุธหากกองทัพเมียนมาควบคุมได้ก็จะมีความได้เปรียบเชิงเศรษฐกิจและการทหาร ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประเทศไทย แม้ไทยจะยังไม่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่การเคลื่อนไหวเช่นนี้อาจส่งผลในหลายด้านได้แก่ ความมั่นคงชายแดน การเสริมกำลังของเมียนมาอาจนำไปสู่การปะทะข้ามแดน ผู้ลี้ภัยหากเกิดการสู้รบไทยอาจต้องรับผู้ลี้ภัยจำนวนมากอีกครั้ง เศรษฐกิจและการค้า ด่านชายแดนอาจถูกปิดชั่วคราวส่งผลกระทบต่อธุรกิจและการลำเลียงสินค้า การทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไทยจะต้องรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องอธิปไตยและการไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของเพื่อนบ้าน ไทยเตรียมรับมืออย่างไร รัฐบาลไทยและกองทัพบกไทยได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยมีมาตรการสำคัญเช่น การเพิ่มกำลังลาดตระเวนและตรวจการตลอดแนวชายแดน การเตรียมพื้นที่รองรับผู้ลี้ภัยหากเกิดเหตุไม่คาดคิด การประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศเพื่อหาทางลดความตึงเครียด การจัดการซ้อมรบและฝึกกำลังพลเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉิน สงครามจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คำถามที่หลายคนกังวลที่สุดคือเรากำลังใกล้เข้าสู่สงครามไทยเมียนมาหรือไม่ จากการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์แม้ความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามใหญ่ระหว่างไทยและเมียนมายังมีน้อยแต่สถานการณ์ยังคงอ่อนไหวเพราะ ความผิดพลาดเล็กน้อยหรือการปะทะที่ไม่ตั้งใจอาจขยายวงกว้างได้ การกดดันกลุ่มชาติพันธุ์อาจส่งผลให้กระสุนหรือระเบิดหลงเข้ามาในฝั่งไทย หากมหาอำนาจต่างชาติเข้ามามีบทบาทอาจทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น ดังนั้นเราไม่ควรตื่นตระหนกแต่ควรติดตามข่าวสารอย่างรอบคอบและเตรียมพร้อมต่อทุกความเป็นไปได้ บทสรุป สถานการณ์ล่าสุดที่เมียนมาเคลื่อนย้ายรถถังและอาวุธหนักมายังชายแดนไทยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความตึงเครียดในภูมิภาคกำลังเพิ่มสูงขึ้น ไทยเองจำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงและการทูตเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามจนควบคุมไม่ได้ คำถามที่ยังคงอยู่คือ นี่เป็นเพียงการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ของกองทัพเมียนมาหรือเป็นการเตรียมการสำหรับความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้ ปิดท้าย นี่คือการวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดจาก Thailand Defencetech หากท่านต้องการติดตามข่าวสารด้านการทหารและความมั่นคงที่รวดเร็วและลึกซึ้งอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะโลกในยุคนี้ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงได้ทุกนาที